สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสาธิตการสร้างฐานข้อมูลค่ะ พิมพ์ localhost ขึ้นมาค่ะ localhost จากนั้นกด php เข้าสู่ระบบ สร้างฐานข้อมูลชื่อ admin กดสร้างค่ะ สร้างตารางในฐานข้อมูล ชื่อ on ใส่3 field ค่ะ ลงมือค่ะ ใส่อันแรกใส่ field ID on ติ๊ก int แล้วก็เพิ่มเติมเป็น auto กดคีย์แล้วก็มาสร้าง field ที่2นะคะ name ชนิด text อันที่3นะคะ ใส่อีเมล ชนิด text จากนั้นบันทึก ในส่วนนี้คือการสร้าง Database ค่ะ ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ